สถานีแก้จน มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานราก เสริมสร้างความสามารถและความเข้มแข็งของชุมชน พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ และสร้างความสุขของคนในชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกลไก ภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนการพัฒนา อำเภอเวียงชัย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชน ได้จัดทำโครงการสถานีแก้จนมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้นำ กลุ่มองค์กร ภาคีเครือข่าย และประชาชนได้เรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และความยั่งยืน จากครัวเรือนตกเกณฑ์ข้อมูลจปฐ ครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP และครัวเรือนเป้าหมาย TQM ครอบคลุม 17 หมู่บ้านของตำบลดอนศิลา จำนวน 200 ครัวเรือน โดยการบูรณาการหน่วยงานองค์กร ภาคีเครือข่ายการพัฒนาส่งเสริม และสนับสนุนทีมวิทยากรเสริมสร้างความรู้ ความสามารถฝึกปฏิบัติทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่ 1 การทำอาหารสัตว์แบบลดต้นทุน จากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงชัย ฐานการเรียนรู้ที่ 2 การเพาะเชื้อไตรโคเดอรามา จากสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงชัย ฐานการเรียนรู้ที่ 3 การทำน้ำยาล้างจาน และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชน จากสำนักงานกศน.อำเภอเวียงชัย ฐานการเรียนรู้ที่ 4 การบ้านนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย ฐานการเรียนรู้ที่ 5 การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง จากเครือข่ายผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และฐานการเรียนรู้ที่ 6 การทำปุ๋ยชีวภาพ จากเทศบาลตำบลดอนศิลา ในการจัดสถานีแก้จน ได้สนับสนุนการเรียนรู้ สาธิตกิจกรรม ฝึกปฏิบัติ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิต และบูรณาการให้ความช่วยเหลือ สงเคราะห์ครัวเรือนผู้ด้อยโอกาส จากภาคีเครือข่ายการพัฒนา เป็นพลังในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ในการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย ในการติดตามการดำเนินงาน ทีมปฏิบัติการตำบลได้ติดตามการขับเคลื่อนของครัวเรือนเป้าหมาย ให้ครัวเรือนได้นำไปปฏิบัติในครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง สามารถลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน จากการดำเนินงานทำให้บรรลุเป้าหมายสำคัญ ชุมชนมีศักยภาพในการบริหารจัดการและพัฒนาตนเองสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง คนในชุมชนมีงาน มีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี บรรลุการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ด้วยสถานีแก้จนมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง